สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีนะคะ ในช่อง YouTube ทนายพราวรวี แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แพมขอนำเสนอในเรื่องของการจดรับบุตรบุญธรรมนะคะ กรณีที่บิดามารดาของ บุตรผู้เยาว์คนนั้นนะคะ ให้ความยินยอมนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่าทำยังไง ในการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องดูก่อนว่าบุตรบุญธรรมนั้นบรรลุนิติภาวะหรือยังนะคะ และบุตรบุญธรรมนั้นสามารถให้ความยินยอมได้หรือไม่นะคะ ตามกฎหมายอันดับแรกเลย ผู้รับบุตรบุญธรรมจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีนะคะ และจะต้องมีอายุห่างกันกับบุตรบุญธรรมนะคะ อย่างน้อย 15 ปี กรณีที่ ผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมนะคะ คุณจะต้องได้รับความยินยอมจากพ่อแม่หรือคนที่ใช้อำนาจปกครองผู้เยาว์นั้นด้วยนะคะถ้าเป็นกรณีผู้เยาว์นะ ถ้าอายุยังไม่ถึง 15 ปีเนี่ยยังไม่สามารถให้ความยินยอมเป็นหนังสือได้ ต้องให้พ่อกับแม่เด็กเนี่ยให้ความยินยอม แต่ถ้าอายุมากกว่า 15 ปีแล้วต้องได้รับความยินยอมจากเด็กด้วยจากพ่อแม่เด็กด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่พ่อแม่เด็กหรือผู้ใช้อำนาจปกครองไม่สามารถให้ความยินยอมได้จะทำอย่างไร โอเค จะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลนะคะ เพื่อให้ศาลมีคำสั่งที่จะให้เราจดรับเด็กคนนั้นเป็นบุตรบุญธรรมได้นั่นเอง ที่สำคัญผู้รับบุตรบุญธรรมนะคะ ถ้ามีคู่สมรสนะคะ จะต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสด้วยนะคะ ในกรณีที่เราบอกว่า ผู้รับบุตรบุญธรรมนะคะ ประสงค์จะรับบุตรบุญธรรมและบิดามารดาหรือผู้ใช้อำนาจปกครองของผู้เยาว์ให้ความยินยอมนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออันดับแรกค่ะ เราจะต้องไปที่นะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดนั้นๆนะคะ เพื่อนะคะให้เขาตรวจสอบก่อนว่าเรานะคะ 1 ไม่มีประวัติอาชญากรรมนะคะ แล้วก็2นะคะตรวจเรื่องของสุขภาพจิตต่างๆนะคะ ว่าเราสามารถที่จะรับเด็กคนนั้นเป็นบุตรบุญธรรมได้ไหมนะคะ โดยเราจะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงของเรานะคะ รวมทั้งนะคะสูติบัตรตัวจริงของเด็กนะคะ นะ สำเนาทะเบียนบ้านของเด็กนะคะ แล้วก็ของเราไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนนะคะ ที่สำนักงานพัฒนาสังคมนะคะ และความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดนั้นๆที่คุณมีทะเบียนบ้านอยู่แล้วเด็กก็มีทะเบียนบ้านอยู่ด้วยนะคะ หลังจากนั้นถ้าคุณได้เอกสารหลักฐานจากที่นี่แล้วนะคะ เอาคำสั่งที่นี่ค่ะ ไปที่ว่าการอำเภอค่ะนะเพื่อไปจดนะเป็นบุตรบุญธรรมกันใช่ไหมคะ1ค่ะ คุณจะต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงของคุณที่จะเป็นผู้รับบุตรบุญธรรม บัตรประชาชนตัวจริงของคุณพ่อคุณแม่เด็กที่จะนะ อนุญาตนะคะให้ความยินยอมเรื่องบุตรบุญธรรมนะคะและสูติบัตรของเด็กนะคะทะเบียนบ้านของเด็กด้วยนะคะอย่าลืมสำคัญสุดคือต้องมีพยานที่เป็นบุคคลภายนอก2คนนำไปเองนะจ๊ะเจ้าหน้าที่ไม่มีให้นะจ๊ะพยานนั้นจะต้องบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะโดยใช้เกณฑ์อายุ20ปีบริบูรณ์นะคะไม่ได้ใช้เกณฑ์จดทะเบียนสมรสนะคะถัดมาค่ะ นะสำคัญเลยนะคะสำคัญเลยนะคะไม่จำเป็นต้องนำเด็กไปก็ได้นะถ้าเด็กยังเล็กอยู่นะคะแต่ถ้าเด็กอายุนะคะกว่า15แล้วนะคะจะต้องมี ความยินยอมจากเด็กไปด้วยนะคะนะ โอเค นะอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งคือคำสั่งจากสำนักงานพัฒนาสังคมนะคะและความมั่นคงของมนุษย์ไปด้วยนะคะดังนั้นเวลาที่คุณไปติดต่อเรื่องจดรับบุตรบุญธรรมนะคะถ้าที่ว่าการอำเภอไหนก็ตามบอกคุณว่าเฮ้ยต้องไปเอาคำสั่งศาลไปเอาหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดมาด้วยนั้น คุณบอกเจ้าหน้าที่เลยว่าศาลไม่รับนะคะนะถ้าเป็นกรณีที่พ่อแม่เด็กให้ความยินยอมไม่จำเป็นต้องมาขอคำสั่งศาลและไม่จำเป็นต้องไปสำนักงานอัยการเพื่อให้ยื่นคำร้องนะคะเพราะกรณีแบบนี้สามารถจดเป็นบุตรบุญธรรมกันได้เลยนะจ๊ะนี่คือกรณีคนไทยนะไม่ใช่กรณีชาวต่างชาตินะคะดังนั้นใครมีปัญหาข้อกฎหมายนะคะเรื่องไหนก็ตามสามารถโทรหาทนายพราวรวีได้นะคะโทรที่ 0924505998 0924505998 นะคะ แล้วก็สามารถทักมาในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะหรือในช่อง YouTube ทนายพราวรวีได้นะสามารถกด Subscribe นะคะกดถูกใจนะคะติดตามแฟนเพจได้นะคะรวมทั้งนะคะสิ่งที่คุณต้องรู้คือโทรมาปรึกษาทนายทนายให้เวลา15นาทีในการให้คำปรึกษานะถ้าหลังจาก15นาทีจะต้องคิดค่าปรึกษาทางโทรศัพท์แล้วนะคะ นะส่วนถ้ามาขอคำปรึกษาที่สำนักงานนะคะก็จะมีเลทค่าปรึกษาด้วยนะดังนั้นจะปรึกษาหรือจะอะไรก็ตามถามทนายก่อนนะจ๊ะนะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ